ทำไมใครหลายๆคนถึงชอบการเดินทางไปที่ไกลๆหรือที่ที่ดูลำบาก เช่น ไปขึ้นเขาขึ้นดอย เหตุผลก็คือพวกเขาต้องการประสบการณ์ ต้องการบรรยากาศดีๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือวิวนั่นเองครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถสร้างบรรยากาศและวิวดีๆได้ ก็จะทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาและกลายเป็นธุรกิจที่ดีได้ครับ ผมจึงเอาความคิดนี้นะครับมารวมกับร้านหมูกระทะ เพราะว่าหมูกระทะเนี่ยคนกินกันบ่อยมาก มีคนเข้าร้านทุกวัน และมักจะมีการเลี้ยงฉลองในแต่ละเทศกาลด้วยครับ จึงเกิดขึ้นมาเป็นธุรกิจชื่อว่าหมูกระทะมหาสนุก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  คือเป็นเหมือนกับเรากินหมูกระทะในเครื่องเล่นสวนสนุกนะครับ แต่ก็ไม่ได้โลดโผนอะไรมาก โดยเราจะสามารถเลือกเครื่องเล่นได้สามแบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบก็จะให้บรรยากาศและวิวที่แตกต่างกันนะครับ เครื่องเล่นแรกนะครับก็จะเป็นเรือปั่นนะครับ หรือว่าจะเอาเรือแจวก็ได้นะครับ ก็จะได้บรรยากาศเป็นกินหมูกลางแม่น้ำนะครับ วิวก็จะเป็น เอ่อแม่น้ำลำคลองอะไรพวกนี้นะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นกระเช้านะครับ ก็จะได้บรรยากาศเป็นว่าเอ่อกินหมูกระทะจากที่สูง วิวก็จะเป็นท้องฟ้าภูเขาอะไรพวกนี้ครับ มองลงมาก็เห็นเป็นเมืองอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่กลัวความสูงนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ อันที่จริงผมคิดว่ามันก็น่าจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ที่ผมคิดออกก็คือมีสามอันนี้ครับ อันสุดท้ายก็คือรถรางนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถทำรางรถให้วิ่งไปได้รอบเมืองได้ เราก็จะได้บรรยากาศแบบชิลๆนะครับ ลมเย็นๆ แล้วก็เห็นวิวเป็นเมืองที่สวยงามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีคำกล่าวที่ว่าอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับ <laughs> นี่ก็คือมันก็เป็นการกินหมูกระทะธรรมดานะครับ แต่ว่าเราได้ในเรื่องของวิวและบรรยากาศนะครับ จะไปกับแก๊งเพื่อน หรือไปกับครอบครัว หรือไปกับแฟน หรือไปคนเดียวก็ได้ครับ เนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆนะครับ สวัสดีครับ